เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับประเทศ
ก่อนหน้านี้เราเห็นนักวิชาการและกลุ่มเทคโนแครตออกมาค้านเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้ถึงคิวของภาคการเมืองบ้างที่เริ่มตบเท้าออกมาส่งสัญญาณว่าไม่เห็นด้วย
ครับก็เป็นการขยับเป็นความเคลื่อนไหวในซีกของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านหรือต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะคือก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
อย่างเช่นกลุ่มของนักวิชาการ เก้าสิบเก้า คนอย่างที่ว่านี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์รวมตัวถึงขั้นออกเป็นแถลงการร่วมกันในลักษณะอย่างนี้คราวนี้เราได้เห็นการขับเคลื่อนของกลุ่มที่อยู่ในสายที่คัดค้านเช่นเดียวกัน
ครับ
คราวนี้เป็นกลุ่มของฝ่ายของฝ่ายการเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวก็ดีไม่ว่าจะเป็นสสก็ดีหรือคนที่เคยมีบทบาทในแง่ทางการเมือง
ครับ ครับ
เราได้เห็นการออกโรงมาเคลื่อนไหวคราวนี้พุ่งเป้าสำคัญไปที่เรื่องกฎหมายแล้ว
อืม
นะฮะหลังจากที่ การใช้ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจไม่ก่อให้เกิดผลได้รับไม่ได้รับการสนองตอบคราวนี้ไปมุ่งที่เรื่องกฎหมายแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับการไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ
ครับ ครับ
ให้มีการพิจารณาส่งต่อไปยังศาลปกครองหรือศาลรัฐธรรมนูญนอกจากนี้ยังไปที่ผู้ตรวจผู้ตรวจเงินแผ่นดินด้วยนะครับไปที่สตงด้วยให้ไปตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายเรื่องเงินงบประมาณปปชนี่ถือได้ว่าเป็นเป้าหมายสำคัญเป็นเป้าหมายหลักนะครับของฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงท่าทีคัดค้านสำหรับโครงการนี้
ครับ ครับ อืม
เพราะอะไรเพราะว่าปปชนี่ถือได้ว่าเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
เป็นองค์กรที่เดินหน้าในการตรวจสอบนะครับรับเรื่องร้องเรียนตรวจสอบความโปร่งใสไม่โปร่งใสในโครงการต่างๆและที่สำคัญต้องไม่ลืมครับปปชนี่แหละก็คือโครงการคือหน่วยงานที่ดำเนินการนะครับแล้วก็รับเรื่องจนกระทั่งสุดท้ายโครงการรับจำนำข้าวอันลือลั่น
ครับ โอ้
ของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
ซึ่งต่อเนื่องมาจากรัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ยสุดท้ายไปไม่เป็นนะครับ
สังเกตว่าเพื่อไทยเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตเขาก็มองว่ากลุ่มคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ยเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่าเพราะถ้าดูหน้าค่าตาก็เหมือนกับคนที่เคยออกมาคัดค้านในสมัยนั้นเหมือนกัน
ก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกันนะฮะคือในส่วนของรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คงก็คงจะมองด้วยข้อสงสัยหรืออาจจะมองแล้วเก็บเอาไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลาในการที่จะออกโรงมาชี้แจงหรืออธิบายก็ตาม
อ่า
เพียงแต่ว่า มีสสของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยของพรรคเพื่อไทยออกมาก่อนใครเพื่อนเลย
ครับ
บอกว่ากลุ่มที่ออกมาคัดค้านเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
อืม
เป็นคนหน้าเดิมเป็นคุณชุดเดิมเป็นขาประจำเดิม
ครับ
ซึ่งออกมาค้านทุกเรื่อง
อืม
ของพรรคเพื่อไทยหรือของรัฐบาลตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลของคุณทักษิณก็ดีรัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ตามจนกระทั่งถึงคุณยิ่งลักษณ์ตั้งแต่สามสิบบาทอะไรทั้งหลายทั้งปวงจนกระทั่งถึงดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ ครับ อื
กลุ่มนี้จะออกมาคัดค้านก็เป็นคนหน้าเดิม
ครับ
อันนี้ในมุมของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายเพื่อไทยเขาคงจะคงจะตั้งหลักกันพอสมควรตอนนี้นะแล้วก็รู้วิธีการว่าถ้าจะออกมาตอบโต้เนี่ยต้องใช้วิธีการแบบไหนเพราะยังไงยังไงก็ตามทีคุณเจษฎา
ครับ
โครงการนี้มันต้องเดินหน้า
อืม
มันไม่เดินหน้าไม่ได้
หาเสียงไว้แล้ว
เพราะหาเสียงไว้แล้วไง
ครับ
หาเสียงไว้แล้วจะต้องเดินหน้าเพียงแต่ว่าจะเดินหน้าต่อเนี่ยมันก็ยังสะดุดอยู่
อืมครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะได้เห็นทั้งสสทั้งสวนะครับฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คุณรสนาโตสิตระกูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะหรือแม้แต่คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ
ครับ ครับ แกนนำประชาธิปัตย์
รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี่ออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่าระวังโครงการนี้มันจะไปซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเชิงข้อกฎหมายเนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะฮะ
อ่า อืม
ล่าสุดคุณเจษฎา
ครับ
สวขานรับแล้ว
อ่า
คือสวเนี่ยเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
เขามีการประชุมสวเพื่อรับทราบรายงาน
อืม
รายงานและผลการดำเนินงานของปปช
ครับ
ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ซึ่งในการประชุมวันนั้นเขามีการถกกันมีการตั้งเป็นปฏิกรรมถามถึงว่าการทำงานเชิงรุกของปปชเนี่ยมีหรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตรวจสอบโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละหนึ่งหมื่น
อืม
บาทเนี่ย
ครับ
มีคนออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ถกกันเยอะบอกว่าตอนนี้มีหลายภาคส่วนออกมาตั้งเป็นประเด็นคำถาม
อืม
ที่มาของเงินก็ดีหรือแม้แต่รายละเอียดและวิธีการของโครงการนี้ก็ดีเนี่ยมันชอบมันถูกต้องมันเหมาะสมแค่ไหนอย่างไร
รายละเอียดที่มีคนจับตากันก็คือเรื่องงบประมาณซึ่งก็มีคนเอาไปเทียบกับงบจำนำข้าวเหมือนกันนะฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้ว่าไอ้ตกลงเนี่ยโครงการรับจำนำข้าวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเหมือนกันตรงไหน
อ่า ครับ
ทำไมจึงนำมาสู่การตั้งเป็นประเด็นว่าระวังมันจะไปซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าว
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ตอบเองนะ
ครับ
ผมเอาสิ่งที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีนะ
ครับ
อธิบายสี่ข้อหลักๆเลยนะฮะ
ครับ
ว่ามันเหมือนกันตรงไหน
อืม
นะฮะหนึ่ง คุณหมอวรงค์บอกว่าเริ่มต้นจากการส่งสัญญาณเตือน
อืม
ของ คนที่มีความเป็นกลางเป็นอิสระ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นะฮะ
ครับ
หรือองค์กรอิสระอย่างปปช รวมไปจนกระทั่งถึงตอนนั้นมี World Bank มี ไอ เอ็ม เอฟ
อืม
มี Fitch Fitch Rating
ครับ
ออกมาตั้งข้อสังเกตออกมาเตือนเรื่องโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
ตอนนี้โครงการ Digital Wallet กำลังเดินตามรอยนั้น ข้อที่สองคุณหมอวรงค์บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยก็ชูแนวทางว่าเป็นโครงการที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือชาวนา
อืม
ตอนนี้ Digital Wallet ก็เหมือนกัน
ครับ
ชูในการที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนแต่จะแจกทั้งหมด
อืม
โดยเอาคนจนเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง นี่ข้อที่สองนะ
ครับ
ข้อที่สามเนี่ยคุณหมอวรงค์นะฮะบอกว่าความเหมือนกันก็คือว่าตอนโครงการรับจำนำข้าวมีเรื่องของการสวมรอยสวมสิทธิ์นะฮะซื้อสิทธิ์ใบประทวนข้าว
อืม อืม
ในโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
โครงการนี้คุณหมอวรงค์ก็ให้จับตาดูว่ายังไงก็มีการสวมรอยแน่สวมสิทธิ์โทเค็นนะฮะสวมสิทธิ์แทนคนยากคนจนแน่นอน
อืม
และประการสุดท้ายประการที่สี่คุณหมอวรงค์บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิด
ครับ
ภาระหนี้ให้กับประเทศเหมือนเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่สำคัญเนี่ยคุณเจษฎาผมเติมให้ก็แล้วกัน คือเรื่องโครงการรับจำนำข้าวหรือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณสูงมาก
ครับ
รับจำนำข้าวเนี่ยใช้เท่าไหร่ ฟังจากข้อมูลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีขณะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ท่านตอบสองครั้ง
ครับ
บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาขาดทุน เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
ตัวเลขของพลเอกประยุทธ์นะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ใช้คืนไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาท
อืม
ยังเหลืออีกประมาณ สองแสน ล้าน
ครับ
ยังไม่ได้ใช้นะฮะขณะเดียวกันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตใช้เท่าไหร่
ห้าแสนล้านที่ประเมินกัน
ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
อืม
นี่ยังไม่นับรวมนะครับแอปพลิเคชันที่เรียกกันว่าซุปเปอร์แอป
ครับ
ที่จะมารองรับนะครับโครงการนี้
อืม
ถึงแม้ว่านายกบอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้เยอะไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านแต่ฟังจาก
อืม
คุณพี่สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเชิญชวนให้ไปดูเลยครับว่างบลงทุนของธนาคารกรุงไทย
ครับ อืม
ที่ทำแอปเป๋าตังเนี่ยนะ
อืม
มีคนใช้สิทธิ์เพียงแค่สี่สิบล้านคน งบพัฒนานะฮะงบการสร้างระบบและงบของการดูแลนะครับ ปีหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเหมือนกัน
อ่า ดังนั้นในอนาคตการที่จะเดินหน้าโครงการนี้ก็น่าจะมีต้นทุนที่เราจะต้องรับผิดชอบไม่น้อย แต่เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่จะต้องวัดใจรัฐบาลเศรษฐาต่อไป
ครับมันเป็นเรื่องที่สุดท้ายกลายเป็นประเด็นในเชิงทางการเมืองที่มาสู้กันแล้วล่ะตอนนี้ฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณประจักษ์ครับ
ครับยินดีครับ